เอาใช่เห็นเธอใช้อยู่
ไม่ทำไมหนูไม่ถึงไม่ได้ใช้อันนี้ขวดใหญ่แบบนี้ทำไมหนูได้ใช้แค่อันเล็ก
เออที่เขาให้เพิ่งมาให้ใหม่ไง
เอามาอันเดิมเหรอเรื่องว่าทำไมมันใหญ่กว่าเดิม
อันใหม่แต่ว่าคือ ขวดนี้เท่ากับสามเท่าขวดเล็ก
อุ้ยอยากลองใช้อ่ะทำไมเขาไม่ให้หนูใช้บ้าง
ก็วันนั้นที่ยุ่งๆกันอยู่ไงวันนี้วันนี้ก็น่าจะได้เอาแม่แม่ด้วยเด้อ เปิดยังไงมา
อันนี้เหรอ
เออ
อุ้ย
แม่ไม่ได้ไปไง
คืออยากจะบอกเลยว่าอันเล็กน่ะมันใส่ดีอันน้อยน่ะมันใส่ดีแห้งแล้วเป็นยังไง
ใส่ยังไงมา มันก็แบบเดียวกันนั่นแหละ อันนี้รูปผมเหรอ
แม่อยากได้อันใหม่หนูก็อยากได้อันใหม่ไง
ก็วันนี้ไงก็น่าจะได้
โอเคแม
รูปหัวกับบันนี่
่ รูปหัว
ตัวตั้งเสือจะดีบ่ดี
เมื่อนี้ไอ้บิ๊กเราไปธุระค่ะไปธุระอยู่ที่อุดรนะคะ
กินข้าวโพดแล้วหนีว่าภาษา
พูดแล้วเหรอ
ไม่รู้ เอฟ ซี ส่งส่งข้อความบอก
อ๋อ เออกะ
ก็ไปทำงานน่ะล่ะ
เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวของเราเรื่องนั้นถ้ากับประยงเป็นเรื่องของครอบครัว
อืม เราไม่ยุ่งค่ะเรื่องใครเรื่องมันนะคะให้กำลังใจแค่นั้นค่ะ
เป็นเรื่องครอบครัวนะคะแล้วก็
โอ้ใช่อย่างนี้แล้วก็
แม่ไรสองสองอันนี้อันเดียวกันไม่รู้ละอัน
ไม่โตโตอันนี้แอปสีฟ้า
โกกิเป็นลูกสาวแม่นกจริงๆใช่ไหมคะใช่ค่ะเป็นลูกสาวจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะสวยเหมือนแม่ไหมคะ ถ้าได้พ่อนี่แย่เลย
ก็พี่บิ๊กไงหน้าเหมือนพ่อเลย
บอเด้อบิ๊กคือข่อยเด้อ
ให้คือพอแน่โตเกียว
บอบอคือ
แต่โตเกียวก็ยังคือปูอยู่
บอคือ
อย่าว่าเถอะนู่นนะว่าโตเกียวน่ะคือปูบนหลอดค่ะ
คือบอกค่ะ
เนาะ
คือเราคือหอดกระซิบได้มาเลย
ว่ามันเลขสิบเอ็ด
ตอนนี้แต่คือหยา
คือฉันก็งามแล้วนะ
ไม่อาจโค่นต้นไม้
อ๋อ โอเค
ไม่ใช่
ปัก
ทำไมทำไม
ตะกี้
สี่ร้อย
กล้องมาคนละแบบ คนไหนลงบอก
บ้าคนมาหาร้อยอย่างนี้นะ
หลายคุณบอก จากเท่าไหร่
อย่ามาเยาะเย้ยหัวเราะ
จาก
ก็จาก
ด้วย
จากหาลอย
จากสามร้อยไหม
อันนั้นอะไรอ่ะ
เงินของสแตมป์จะไปให้เขา
ตรงน้องไม่กู
แกงพ่อแล้วสั่น
ไม่เขียนมาแล้วไง
ไม่ได้แกงดอกค่ะแต่ว่ามือนี่ก็ตะละมือกับโจ๊กตากันอยู่ตะละมือ
เพราะว่า
พี่โออยากได้ที่กินอะไรเนอะ
มา
นี่ไง
ยังไง
ตาหนูมัน ทุกคนคะเร็วๆนี้หนูหนูกับแม่นกจะไปทำตากันนะคะแม่นกแม่นกจะไปผ่าตัดแก้ไขแบบ
ห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบแล้ว
ว้าย
ลด
ไม่เร็วๆนี้คือมีโปรเจกต์ก็คือแม่นกจะไปเฮ็ดคือแบบว่าด้วยความที่ว่าอายุมันอาจจะเยอะแล้วโอ้ไม่เยอะมากก็ได้
ด่ามันนี่
ไม่เยอะมากก็ได้แต่หมายถึงว่า
มันมันย้อยไงเนี่ย
ใช่มันย้อยนี่ใต้ตาแม่แล้วมันย้อย
แต่ผิวเราดีขึ้นอยู่
อ่าแต่ใต้ตามันต้องไปหาหมอมันบอ
นี่ยังนี่หน้าผากกูนี่
อะไร แมนไปยัง
เอาก็เลิกไปหลายเลย
เตะตา
แม่ไม่รู้จักอ้ำหรออ้ำนี่อ้ำพัชราภา
อยู่ผมมันลงมาจังหน่อยนะหนู
อ้ำนะเขาก็ต้องมีหน้าผากที่โหนกนู่นเอาไปรับทรัพย์
อันนี้แม่ไม่ได้ให้มานะหน้าผากเนี่ย
ไม่เป็นไรอันนี้หนูทำมาเอง
เอาผมลงอีกคืน กัดกันแล้วมัน
กัดกันแล้ว
กระซามค่ะฉันมีรอยยิ้มที่สดใสเพราะว่าฉันใส่ยาสีฟันดีออก
เออ
แปลหลอดมาดูสิ
ไม่ยังไม่มีตอนนี้เรากำลังเทสกันอยู่
ดีออกเหรอ
เทสกัน เทสเขียว
อุ้ยคนคือบางหลายคนเรื่อยๆแถวนี้อุ้ย
มึงลายกันเลย
คนลุก
ตะกร้ามันมีปักแบบนี้
อุ้ยเสียดายตะกร้าแม่ไปขายของให้เพื่อน
จะได้เนาะ
ตะกร้ามันมีปักแบบนี้
บ้าน
เอามีอะไรเนอร์บอนนี่
นี่ไง อีโน
อันนี้เหรอ
อากีดให้เขาเบิ้ง
ต้องกรีดให้ดูหน่อยได้ไหมล่ะกรีดไม่เป็น
ใหญ่ไหมล่ะ
ไม่ต้อง
เธอต้องใหญ่รู้ป่ะเพราะตาเธอ
เอาแบบ
ไม่
เล็ก
มันจะดูโป๊ไม่ใช่เก้า
ให้จำไว้
เอาซาวิ
มันไม่โป๊หรอก
ไม่ใช่เอาแบบยกหางตาให้ตามันดูไม่ตกอ่ะ
อุ้ย
ศัลยกรรมเลยไป
ตรวจยากจัง
แต่ไม่ใช่งอนหน้าผากเงินล้านเห็นบอเขาบอกหน้าผากเงินล้านเขาแม่เงินหยังหน้า
พันล้านจ้ะ
หน้าผากเงินล้านค่ะ
อันนี้พันล้านจ้ะอันนี้แค่ล้าน
อีกเส้น
ขนาดหมอยังบอกเลยว่าหน้าผากสวย
จ้ะ
หมอชน
เขาอะ เขาบอกประชด
อ่ะ
เขาบอก
เจ็ดร้อย
เขาบอก
เจ็ดร้อยอัพเดต
ยกผมลงมาข้างล่างนิดนึงก็ดีนะ กัดกันแล้วมัน
แม่หมอบอกว่าอุ๊ยหน้าผากน่ะสวยแล้วนะอะไรอย่างนี้หรือว่าเขาจะอยากให้เห็นหรือเปล่า
แม่ลูก เขาเรียก บอสเอาลงในผมอ่ะนะยับดึงขึ้นหักไหล
โกกีมักอายบอกนะ
บอค่อยตัดหนามาแล้วไม่เป็นอะไรสิแม่
ยังโกกีมักอายบอกเขาวะ
อัน
อะไร
อัน
น่า
ซื้ออันห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่าดองฝากมานะมึงเจ้า
รัก
อาจจะเปอร์เซ็นต์หนึ่งคือจากบาทหรือเปล่า
รถ รถเย็นออกรถรถเย็น
ก็ญาติเขาว่าลูกไม่ได้ผัวเขาลดแล้วลดอีก
อ่าอ่ามา เอาใหญ่ไหม
แอร์สังเกตอ๋อรู้แล้วทำไมแอร์มันเย็น
เอาแบบเหมือนที่พี่อาร์มทำนี่ก็เต็ม
โอ๊ยกะทิโจกะทิโจทย์ยากโคตรใช่ไหมล่ะ
<laughs> เอาก็อยากสวยเหมือนสแตมบ้างบางวันนะโอ้เราก็แบบอยากสวยบ้าง
โจทย์ยากมาก
ไม่ทำได้เลย
โจทย์ยากมาก
เดี๋ยวจะไปทำอยู่นะคะประมาณสิ้นเดือนนี่แหละค่ะ
ไปพร้อมกันไหมเนี่ย
รับจ้ะ
ไม่ต้องเอาหัวตาได้บอกเอาแค่หางได้บอก
ได้รับ
เอาไม่ไม่ไปพร้อมกันไม่แล้วว่าคนละที่เหรอ
โอเค คนละที่
ไม่ออกชื่อนะไม่ได้ออกชื่อคลินิกนะ
รับได้ไหมอ่ะ
เศร้าเดี๋ยวมึงเจ้าของข่อยแบตเบิดมันข่อยอยากบอกข่อยอยากบอกต่อแต่แบตเบิดขอไปชาร์จกันได้จ้า โทรศัพท์มันเป็นไรไม่รู้แต่ศิลปินนี่ โทรศัพท์เป็นไรไม่รู้ว่า มันเหมือนมันจะพังสิวะมื่นเศร้าก็จะส่งไปรษณีย์มาให้เลยโทรศัพท์แม่ยนกบอกอยู่ปีนึงบ่ไปใส่มาใส่
ได้ไหมนี่
ก็โทรศัพท์ไม่ค่อยดีแล้วก็บอกผู้ใหญ่บ้านแล้วผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเดี๋ยวไปรื้อมาให้ไปรื้อที่ไหนไม่รู้อยู่ที่ยโสเหรอ ก็แม่บอกด้วยไงโทรศัพท์แม่พังเด้อนี่แม่ทำงานเนี่ยโอ๊ยก็ดูก็สี่ร้อยแบตก็หมดค่ะ
ตาได้ไหมลืมตาได้ยัง
แบตหมดค่ะ
ได้ไหม
ทำงานทุกวันจ้าอุ้ยเดี๋ยวฉันเอาเบอร์ไว้แล้วเธอโทรกลับเขาหน่อยเด้อ ถุงฉันเครื่องมันโทรไม่ได้ไงเพราะมี มันคือเหมือนวันยี่หมดเดือนไหม
สวยไหมนี่ตลกไหมนี่
ไม่สวยอยู่ นะครับ
จะง่ามแล้วเนาะ
เป็นยังไงบ้างไหน
ว่าไงบอก
โอ้ย ตอนนี้เรากำลังมีแบรนด์ตัวใหม่ออกมานะคะหนึ่งสอง
เอาเท่านี้แหละมันไม่ได้ตลกมันสวย
สองตัว เราจะทำงานเป็นทีมค่ะ
ยกหางตา แต่คนดูเท่าไหร่
มีอะไรมั่ง
คนดูจะเจ๋งเลยหน่อยลูกหน่อยลูกมาเออหน่อยลูกอะไรถึง
เมื่อ เมื่อกี้เจ็ดร้อย
อุ้ย
เอาขอตัวนะพระเจ้าขอตัวไป
มา เขาบอกปากเบาๆให้เขาบอกปากเบาๆเขาอยากมาเล่นอย่างเงี้ย
ขอ
เอาไปเบอร์สองแกโนค่ะ
เออแม่น่ะอะไรก็ไม่รู้น่ะแม่น่ะ
แบตมันหมด
เออแต่ว่าแม่ไลฟ์สดทีไรแบตแม่จะหมดตลอดเลยหนูก็งง
มันเสื่อมแล้วบอกบอก เอฟ ซี แล้วไงก็บ่น เอฟ ซี ฟังเผื่อมีใครส่งมาให้
โอ้ยกูเตอร์บอกก็สั่น
อันเราส่งมาให้ซัมซุงฮีโร่
เฮ้อ
ตกไม่แตกนะแม่ตกไม่แตก
เมื่อก่อนไปอยู่ไหนมาเอ้าใคร
ใช่
ผู้ใด
จาก
ไปอยู่ไหนมาเมื่อเมื่อก่อนไปอยู่วันนั้นมาค่ะ
วากันดา
ไปอยู่วัน
ชนเผ่า
พอบุปชาติไงอีโบตันอีอันดอกเหมยไง
ที่ในตำนาน
กุหลาบ
อีอุยเด้อีอุยเบื่อเบื่อเด้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เอาคางเดียว
โอ้ยเขียนครั้งเดียว
เข้ามายังไง
จมูกสวยอุ้ย
กะเฮ็ดบ้านเนาะ
เออ
คันละวันกะเฮ็ดบ้านกันละสิรู้ก็สิรุนแรงรุนแรง
ใคร โอ้ยบุลี่เหรอ
จมูก จมูกอยากได้ไม่อยากได้ต้องบอกฉัน
บูลลี่มากแม่บูลลี่มาก
เอาใจฉันจมูกเธอจะได้จมูก
อุ้ยดอกกุหลาบขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
จมูกสิพาเพชรอยู่
สวยสวย
ถ้าทำงานดีๆนะพาไปทำหมดแหละ
จมูกไงนะ
เออ
จมูกเธอถ้างอแงก็ไม่ได้ค่ะอยู่ที่ฉันค่ะไม่ใช่อยู่ที่ปีบ้านจ้า
เจ้าเห็นว่าจมูก
แม่เราเป็นคนเจนันวัดหรอ
ไม่ทำจ้า
ของเจ้าเสียยัง
ทำจะตาจ้า
อุ้ยสวยอยู่นะว่าไม่ได้เหมือนเหมือนตานะเลยเหมือนตาแมวติดม่วงอ่ะ
เออ
คือปอบนี่
โอ้ยจะแปดร้อยแล้วจะแปดร้อยแล้วจะแปดร้อยแล้ว
ว้าย แม่ จะแปดร้อยแล้ว
น้องก็กีสวยนะคะมา
สวยคุณสวยเห็นบอเห็นบอคุณกล่องอีบานจัดเห็นบอ
ผมน่ะดึงลงแน่
เอาไง
จะดึงเย็นมัดขึ้นสูงหลาย
โล่งค่ะ
เป็นยังจะเขาแห่ไปหาเธอติ แม่น้องใช้เซรั่มตัวไหนคะอ๋อนี่เลยจ้ะดานิกจ้ะดานิกนะคะ
อะไร
ดานิกเอามาซื้อเต็มๆบ้างเนี่ย นี่ยังก็บอกมาเป็น
อ่านเอาขึ้นไปอยู่หัดเมืองฝรั่งอยู่
ไปหอดเมืองฟ้าลัง
อืม
ได้หอไปบายหอดฝรั่งกันยังอ่านบอออกโอ้
โอ้ยแปดร้อยแล้วกี้แปดร้อยแล้ว
เป็นเมียฝรั่งที่ยังไงนี่ นั่งสิ
อ่านสิ
อ่านว่าอะไรประมาณเมียฝรั่งที่ไหน
อ่านสิ
ดานิ Intensive Skin Booster Ampoule
เออ
เออ พี ดี อย่างนี้บลูเออเป็นยัง
นั่น นั่นโอ้ยปริญญาตรีมากกับอ่านสีสัวคือกันล่ะอันนี้
หนูก็ยังฝึกหัดยังไง
อันนี้ปสามนี่เขาจบปสามมานี่
หนู หนูยังไม่ส่งออกไงแม่หนูยังไม่ได้แฟนต่างชาติถ้าหนูต้องรอให้หนูส่งออกก่อน
เขาบอกว่าแม่ทำจมูกกับตาจะสวยขึ้น
โอ้ขอยานมึงเจ้าจะมาลอยก็ไปเฮ็ดเขาว่ามันเจ็บแห้งก็ไม่เอาดอก
ว่าเจ็บแม่เบาๆ
โอ้ยไม่เอาดอก
มันมดมันมดกัดแบ๊ว
เขาเห็นทรเห็นนอนแล้วนอนแบบเป็นเป็นผักเป็นปลาโอ้บ่บ่ยานยาน
มาก็สวยเลยแม่ไม่เชื่อหนู
ไม่เอาเธออย่ามาหลอยฉันไปเจ็บฉันเห็นเธอแล้วทนนอนทรมานโอ้บอกถูกเอาอย่างมาใส่ตัวเจ้าของเลย ทำแค่ตาพอ
นี่
ดูน้องโกกีกรีดตาหน่อยค่ะเออ นี่เลย โกกีคนสวย
อ่า
แบลเบลครับ
สวย เห็นไหมล่ะ จมูกไม่เจ็บนะเอาเลยเห็นบอเขาบอกว่าเมียฝรั่งปลอมนะ
แปดร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย
ใคร
อันนี้มากดก่อน
ใครช่างกล้า
อ่ะกับอันนี้มา
อะไรเหรอ
ใครช่างกล้าบอกว่าฉันเป็นเมียฝรั่งป้าม
กดก่อน
ผัวฉันตั้งหลายคน
แม่ต้องพาหนูไปเข้าคอร์สเดี๋ยวว่าได้แฟนฝรั่งบ้างอะไรบ้าง
สวัสดีเก้าร้อยแล้วจะพันแล้ว ติ๊กต็อกจะพันแล้ว
หนูน่ะ หนูก็อยากได้แฟนฝรั่งคือกันได้แม่อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
ติ๊กต็อกจะพันแล้วฮะ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เยอะๆเยอะๆค่อย
ฮะ
เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วใช่ไหม
เออเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคเอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บ้วนปากอะดีแล้วเออน้ำยาแบรนด์ตัวใหม่เราอะไรนะน้ำยาบ้วนปากเพราะพนักงานที่นี่ปากเหม็น คือจากประสบการณ์จริงช่างแต่งหน้านะคะ
แม่ ปากเหม็นน่ะมันยังใส่ออกได้แต่ว่าปากดีมันติดเศร้าบ่นี่
ปากดีไม่เป็นไรแต่ปากเหม็นนี่เรามีแบรนด์ตัวใหม่เราติดต่อโรงงานมาแล้วโรงงานผลิตมาแล้ว
อุ้ยเดี๋ยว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 แล้วเบิ้งเขาคอมเมนต์เข้ามาว่าหัวล้านน่ารักดีเลย
เขาอยากได้คือผู้หญิงผู้ชาย
บอหัวล้านแปลว่าแปลว่า ดีไหมนี่
อยากได้ผัวมากตอนนี้ลูกสาวอยากได้ผัวมากเลยจ้า ส่วนแม่ก็อยากได้นะคะ
โอ้ยแม่ก็ให้ลูกได้ก็แล้วแม่ก็จังว่าเอา
แม่เอาตังค์มาไหนโอ้นี่เมื่อกี้ได้เงินอะไร ได้เงินกาแฟ
ใช่ค่ะเพิ่งถอดเหล็กมา อุ๊ย เห็นปะล่ะคนเมืองเก่าเลยล่ะพี่อุ้ยโอ้ย เอาอย่างนี้ละกัน ทุกคนอยากเห็นรูปแม่นกตอนเป็นสาวไหม
ตะกร้าพ่อมี่แม่
ทุกคนมีใครอยากเห็นรูปแม่นกตอนเป็นสาวบอแม่แม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะ
บ่เคยมีถ่ายรูปจ้ะ
ตะกี้น่ะ ไปเบิ่งหน้าไอ้บิ๊กตอนแต่งเป็นยายสีอันยังยังอย่างกับมึงแต่ง
แย่อัน
ยายอย่างก่อน
แย่อันแย่ไฟแย่ไฟบอก
เออจะมาเจไฟน่ะขึ้นมีนกเลย
เออ
ฉัน